ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธนะคะ
อืม
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านเครื่องเสียง MC Console and Sound แนวดนตรีดังไพเราะนะคะ ชุดนี้ รู้สึกว่า FC จะอยู่ในวัยเกษียณนิดนึงนะคะ ถ้า FC ดูอยู่ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ชุดนี้เราจะจัดส่งไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไซโยกนะคะ ก็จะมี pre cross พระเอกมี power 600 วัตต์ นะคะ เป็น 2.1 อะค่ะ เป็น 2.1 แล้วก็จะใช้กลางแหลมโครงปั๊มธรรมดาปกติ 6 นิ้ว ใช้แหลม driver ปากแต่ 6x6 นะคะ แล้วก็จะมีตู้ sub 12 นิ้วอยู่ใบเดียว แต่ว่าอันนี้คือเป็นโครงหล่อ ชุดนี้รวมแล้วอยู่ที่ 17,000 ก็ต่อง่าย
อืม
ปรับง่ายเล่นง่ายด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมแล้วก็ให้แนวเสียงที่ฟังไพเราะนะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือชุดนี้เนี่ยFC ก็ไม่ได้มาฟังด้วยตัวเองนะคะ ก็ โทรศัพท์มาแล้วก็พูดคุย โทรศัพท์มาแล้วก็พูดคุยเพื่อที่แคปหน้าจอมาแล้วก็สื่อสารกันทางไลน์แล้วก็ บอกว่า สั่งชุดนี้นะคะ ก็เน้นชุดนี้เลย ก็คือโอเคก็จัดชุดนี้แล้วก็ให้ฟังกันทางไลน์ส่งคลิปเสียงให้ฟังทางไลน์นะคะ ก็ง่ายง่ายต่อการซื้อขายไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนแล้ว
อืม
ก็600 วัตต์นี่ก็จะเป็น600 วัตต์เต็มนะคะแบรนด์
อืม
MC Console and Sound
แล้วงี้คือยังไงนะพี่กรุงคือเราจะต่อฝั่งหนึ่งเป็นกลางแหลมอีกฝั่งหนึ่งเป็น sub bass ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคมันก็ได้แยกๆกัน
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็ FC ระบุมา เราก็จัดให้ตามคำขอ แล้วก็ พูดคุยกัน อยู่อาทิตย์เดียว แล้วก็ตัดสินใจ
อืม
นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เป็นตู้ sub โครงหล่อ 12 นิ้ว
อืมฮึอันนี้ก็คือเอาไว้ฟังในบ้านสบายๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ถาม FC ว่าเอ๊ะ
อืม
แล้ว FC นี่ใช้เครื่องเสียงเดิมอะไรอยู่ FC ก็บอกกับเราว่า อ๋อ ใช้เป็น เครื่องเก่าๆนะ หลายสิบหลาย20 ปี 30 ปีมาแล้ว
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนก็คือก็เปลี่ยนเป็นชุดนี้ไปเลยนะคะ
อืม
ก็โอเคค่ะ ชุดนี้ก็จะอยู่กับท่านอีกหลายสิบสิบสิบปี
อืม
นะคะ ก
อืม็
ดีใจค่ะที่ FC ให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้
ให้ความสนับสนุนแล้วกันเออ
แล้วก็ เหมือนเป็นรางวัลให้กับเราด้วย
อืม
คือ การที่ FC โทรมาแล้วเรียกเจ๊กุ้งอยากได้ชุดนั้นชุดนี้ มันก็เป็นรางวัลสำหรับเราแล้วนะคะที่
อืม
FC ให้คำตอบรับแล้วก็การยอมรับในเครื่องเสียงที่เราจัดออกมาเป็นชุดๆนะคะในชุดแต่ละชุดเนี่ยมันจะเหมาะสมในการใช้งานของท่าน
อ่า
ถ้าท่านบอกมาว่า ใช้งานแบบไหนนะคะเราบอกอยู่แล้วว่าการที่เราได้พูดคุยแล้วก็เน้นย้ำอยู่บ่อยๆเสมอๆเลยถึงการใช้งานเนี่ย มันจะสืบเนื่องและยาวนานไปตลอดจนท่าน ใช้แล้วจะรู้ว่าอ้อทำไม ทางร้าน MC ถึงถามถึงการใช้งานนะคะในแต่ละวันที่เราจะต้องเปิด
อืม
ทุกวันทุกวันทุกวันฟังเพลงทุกวัน หรือว่าออกไปทำไร่ทำนาทำสวนท่านก็จะต้องเปิดเพลงนะคะก็อันนี้คือสิ่งที่จะอยู่กับท่านในทุกวันอันนี้คือการใช้งานตลอดต่อเนื่องนะคะก็ เช้านี้ก็มีเล็กๆน้อยๆ ที่มาบอกเล่ากันนะคะก็เป็นครอบครัว MC ด้วยกันแล้วก็ยังไงฝากติดตามนะคะผลงานแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืม
อืม
กด Subscribe แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ส่งเข้ามานะคะ MC ก็ จะยังอยู่นะคะก็ขอขอบคุณด้วยค่ะ